คือเคยเป็นคนแบบว่า เคยเป็นคนดิ่งลงแบบไม่อยากทำงานเลย ในสมัยในสมัยเรียนก็เคยเคยดิ่งตอนได้ได้ทำวิจัย แต่สิ่งหนึ่งที่เราดึงดึงเราขึ้นขึ้นมาได้ก็คือ ทัศนคติการใช้ชีวิตของอ่า ตอนนั้น ตอนนั้นอ่าดูของใครอะ ที่เขาเป็นผู้นำมา ที่อ่า อ่าอ่า อืม สตีฟจ็อบส์ก็ใช่สตีฟจ็อบส์คือ ออกจากโรงเรียนทำมาทำตามความฝันทุกคนมี story หมดอ่า อ่า ผมว่าผมฟังตรงพวกแรงบันดาลใจ แล้วมันจะทำให้เราอ่ะ สามารถต่อยอดชีวิตเราขึ้นมาได้ ใช่แค่เรากล้าลองทำเราก็ได้ก้าวออกไปแล้วครับ ทำวิจัยก็สนุกครับผมชอบมาก วิจัยโปรเจกต์จบปี เอ้า โอเค เมื่อกี้มีคนโทรมาครับ ฮัลโหล เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมมา พอดีมี พี่เขาเอาของมาส่งครับ ใช่ใช่มีคนโทรมาครับ ก็ โปรเจกต์จบปีสี่ของปายทำโปรเจกต์เกี่ยวกับการ ยืมคืนหนังสือยืมคืนหนังสือแบบใช้แผ่น อาร์ เอฟ ไอ ดี ใช่แผ่น อาร์ เอฟ ไอ ดี คือแบบว่า เหมือนบัตรประชาชนของเรามีชิปชิปตัวนั้นเขาเรียกว่าชิป อาร์ เอฟ ไอ ดี ใช่ไหม R อาร์ เอฟ ไอ ดี ถูกไหมนะลืมแล้ว ใช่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 ถูกแล้ว อาร์ เอฟ ไอ ดี ของปายก็จะเป็นการยืนคือหนังสือแบบไม่ต้องใช้บรรลักษ์ มันเป็นตู้ไงมัน มันเคยเห็นตู้ยืมคืนหนังสือไหม ของเราก็ ของเราก็ทำเป็นแบบนั้น เหมือนกัน แล้วก็ซื้อแผ่น อาร์ เอฟ ไอ ดี มาแล้วก็ซื้อบอร์ด Arduino มา มาลองทำ ถูกแล้วใช่ใช่ใช่พี่เมย์ถูกถูกแล้ว ก็ทำกับพี่เมย์พี่เมย์เลยเป็นคนบอกให้ทำแบบ ไอไอที่ประดิษฐ์ ประดิษฐ์เขาเรียกเขาเรียกอะไรล่ะ อะไรไม่รู้อ่ะ ลืมแล้ว <laughs> สวัสดีทุกคนครับก็เป็นโปรเจกต์จบไปสิ ไอพวก อุปกรณ์ว่ามันยากแล้วยากที่สุดก็น่าจะเป็นรูปเล่มอ่ะแต่ละบทแต่ละบทแล้วก็ present present อีก ไปเห็นคอมเมนต์ไหมเห็นครับเห็นคน วิจัยโปรเจกต์จบ ใช่ครับ ก็กว่าจะจบ ก็ ถือเป็น story ชีวิตหนึ่งของเด็กคนหนึ่งครับ <laughs> แก้กี่รอบครับเล่ม เล่มจะอาศัยเป็นแบบว่า เหมือนเขามีกำหนดตรวจอาทิตย์นี้เราจะไปให้อาจารย์ตรวจประมาณวันที่ห้าหรือวันที่หก เราจะได้แก้น้อยๆ แต่สรุปเราก็ขีดถูกขีดออกมาเยอะเหมือนกันแก้ประมาณหลายรอบแบบสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบรอบแต่ละบทแต่ละบทเนี่ยครับ อยากต่อโทไหมก็มีคิดอยู่ว่าอยากต่อนะครับแต่ก็ พอ พอมาอยู่ในออฟฟิศทำงานออฟฟิศมันก็ไม่อยากต่อ แก้แล้วจนเหนื่อยแก้แล้วจนท้อ ครับผม โอเคครับไว้เจอกันนะครับ โดน โดนขีดเต็มเลย ใช้คำนี้ไม่ได้นะใช้คำนี้ไม่ได้ อาจารย์ครับรอบก่อนอาจารย์เพิ่งให้ผมไปแก้มานะ เรียนปอโทเหนื่อยมากคุณหมวย ครับ ก็ต้องรอดูครับ แต่ก่อนจะสอบครูสอบเข้า มันเลือกได้สามอย่างใช่ไหม สามอย่างเอาตามแม่ก่อนเลยแม่อยากให้เข้าครูอ่าแม่ผมลงครูไปแล้วนะ อ่าเป็น ตอนนั้นไม่แน่ใจว่าสอบเข้าครูอะไร แต่ เอกแรกที่เลือกคือครู เอกแรกที่ที่สองที่เลือกคือสาธารณสุข เอกที่สามคือวิทยาการคอมพิวเตอร์ สรุปสองอันปัดทิ้งเลย อ่าคะแนนแกะ แกะแกะแพทไม่ถึง อ่าวิทยาการคอมพิวเตอร์ครับแม่ผมต้องได้เรียนตัวนี้นะ โอเคเลยได้เลยได้เรียนเข้ามา ที่วิทยาการคอมที่ทุกคนน่ารักมากตั้งแต่ทีแรกที่เข้าก้าวเข้ามาเลย เราจะอยู่ในแต่ก่อนเราอยู่ในขอบเขตของอ่า มัธยมเราไม่รู้ว่า เราเข้ามาในรั้วมหาลัยแล้วว่าเราจะมาเจอพี่ๆหลายๆคนเราจะมีพี่ อ่าพี่รหัสนะมีพี่เทคนะที่จะคอยดูแลเราในรั้วมหาลัยมีพี่แบบนี้ด้วยเหรอครับพี่ผมก็ไม่เคยรู้ มีสาธารณสุขด้วยใช่ เพราะว่าตอนรุ่นปลายที่มันนำโด่งคือสาธารณสุขกับเกษตรที่จบไปสี่ปีแล้วมันจะมีงานทำรองรับแน่นอน ก็เอ้าแม่ อยากให้ตัวที่มันมีรองรับก็เราเลือกตัวนี้ อยากเรียนโปรเจกต์ที่ว่าจะทำไม่ได้ใช่ ก็ต้องทดสอบทดลองไปเรื่อยครับ แต่โปรเจกต์จบเนี่ยตอน present รอบสุดท้าย present ของตัวเครื่องเป็น ของไปเป็นบอร์ด Arduino มาใส่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็จะมี ถ้าสมมติมันเป็นหนังสือแบบนี้ เราจะไปแนบแผ่น อาร์ เอฟ ไอ ดี ลงข้างหลังเวลาเราผ่านผ่าน ผ่านเครื่องตัวตัวบอร์ด Arduino ปุ๊บปุ๊บมันจะเป็นสแกนขึ้นว่าอันนี้คือหนังสือตัวนี้นะเพราะเรียนรู้จึงได้เติบโตราคาเท่านี้เท่านี้แล้วก็ ซื้อมาตั้งแต่วันไหนแล้วถูกยืมไปวันที่เท่าไหร่แล้วพอยืมไปเสร็จ ยืมไปเสร็จแล้วพอตีคืนกลับมาปุ๊บตัวนี้ได้นำมาคืนแล้ว นี่มันจะเป็นเครื่องมันจะเป็น อ่า ประมาณนี้การกลไกการทำงาน ก็ สนุกครับสนุกชีวิต ได้ทำอะไรหลายๆอย่าง <laughs> ครับผม เป็นครู เป็นครูตอนนั้นเรียนห้าปีแต่วิทยาการคอมพิวเตอร์เรียนต่ออีกประมาณปีสองปีก็ได้เป็นครูเหมือนกัน ก็เลยว่าเอ้าวิทยาการคอมพิวเตอร์เรียนต่ออีกปีสองปีก็ได้เป็นครูเหมือนกันแม่แม่ก็เลยให้เรียนต่อเรียน คณะนี้ ก็เป็นชีวิตมหาลัย มัธยมยิ่งเป็นเด็กเกเรมาก เกรดน้อยมาก มัธยมก็อยู่ในทีมงาน โอริโอของเรา ประสบการณ์ชีวิตเยอะเป็นเป็นคนที่ ดื้อมาก ดื้อมากจนแม่ ไม่พูดอะไรไม่ค่อยฟังเพราะว่าเอาใจตัวเองยืนหนึ่งก่อน ก็อยากทำตัวนี้จะทำตัวนี้ไง เอาท้องร้อง นักบาสเหรอ ตอนแข่งบาสอยู่ประมาณมสามย่างมสี่ เป็นนักกีฬาบาสของโรงเรียนด้วยต้องมม ประมาณมสี่มสามมั้งมสาม อยู่ชมรมบาส บาสเกตบอลเป็น บาสบาสเกตบอล ของโรงเรียนกันทรลักษ์วิทยาครับ สมัยแต่ก่อนตอนเลิกเรียนเสร็จประมาณสี่โมงสี่โมงครึ่งแต่ต้องไปเปลี่ยนชุดมาซ้อม อ่ากีฬาแล้วผมเป็นคนไปเป็นคนที่ เหนื่อยง่ายมากไม่ค่อยออก ออกกำลังกายไปที่ทุกคนเห็น วิ่งอ้อมโรงเรียนประมาณห้ารอบแล้วก็มาสควอตจัมป์อีกปุ๊บปุ๊บแล้วก็เสร็จแล้วก็มาวิ่ง วิ่งแตะแตะแตะตามจุดแตะตามจุดแตะไปมาแล้วก็ชูตบาส ชูตบาสเสร็จแล้วก็จะเป็นการแข่งเล่นกัน ต้องลองดังมาหิวข้าว หิวข้าวคือมีข้าวแล้วแต่เอาออกไปกินข้าง หน้าห้องครับ ก็ได้ไปแข่ง อยู่ที่โรงเรียนสตรีสิริเกศด้วย เป็นกิจกรรมของ เขาเรียกเป็นการแข่งของจังหวัดมั้งไม่จังหวัดหรือก็ของ น่าจะของจังหวัด ก็ได้ไปแข่งในรุ่นสิบแปดปี ก็ตอนนั้นได้เหรียญทองนะครับ ก็ไปแค่นั้นมสี่มาก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้ว มีอะไรไหมที่ยังไม่ได้ทำ อืม ตอนจริงเราก็อยากไป เราไปช่วย ก็เราเป็นผู้รับมาเยอะแล้วเราก็อยากเป็นเป็นส่วนหนึ่งของผู้ให้ด้วยครับ มี มีโปรแกรมที่เดี๋ยวว่า อยากอยากมีรถกระบะแล้วก็ ขับทริปขึ้นไป ช่วยเหลือทุกคนข้างบนอยู่ทางภาคเหนือบ้างอยู่ที่ไหนบ้างด้วยกันก็ไปกับทีมงานพวกเราแบบนี้ครับ ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวไว้เรามาเล่าใหม่แล้วกันนะครับ รักนะครับ ขอบคุณนะ